ถ้าพวกนายสองคน ยังเห็นว่าฉันเป็นพี่ใหญ่ ทำไมไม่ให้ฉันพูดจบก่อน ตอนนี้ในโลกของเรา มีแต่คนกินปูนร้อนท้อง เพียงแค่จะออกมากินข้าวสักมื้อ ถึงกับให้ลูกน้องออกมาตามสะกดรอย จริงไหม คนที่กินปูนร้อนท้องเท่านั้น ที่ให้ ลูกน้องสะกดรอยตามฉัน
รถคันเมื่อกี้ไม่ใช่ลูกน้องผม
แน่นอน ฉันรู้ไม่ใช่คนของนาย เพราะว่า นายให้ลูกน้อง ไปประจำในร้านอาหารรวมทั้งหมด5ที่ ส่วนรถคันเมื่อกี้ ยี่ถิง
ไม่ใช่ ผมสาบานว่าไม่ใช่ผม
ถ้านายไม่ถอยหลังไป ฉันก็คงจะเชื่อ
พี่ฟางครับ พี่เชื่อผมนะครับ ฟางหยีถิงไม่ใช่แค่กับซ้อใหญ่
เฮ้ยจะลง วันนี้ฉันจะไม่เอาความ เรื่องของคุณใต้ กับพี่น้องอีกหลายคน ไม่ใช่ความแค้นส่วนตัว แต่ว่าเรื่องนี้ ฉันไม่มีเวลาตรวจสอบ พวกนายสองคน ตกลงว่าใคร ต้องเป็นหนึ่งในพวกนายสองคน พูดมาซะ อย่าให้ฉันต้องทำเรื่องที่ไม่อยากทำ เพราะฉัน จะต้องฆ่าพวกนาย